สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงเช้าแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้เนี่ยผมมีข่าวของเฟรงกี้ เดอ ย็องครับมาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันหน่อยนะฮะ แมนยูครับเจาะได้ตัวเฟรงกี้ เดอ ย็องร่วมทัพแน่ๆครับหลังสื่อแฉเบาะแสนะครับความผิดปกติที่สนามซ้อมบาร์เซโลนาของเฟรงกี้ เดอ ย็องนะครับมาฟังกันหน่อยว่าความผิดปกตินั้นคืออะไร มีรายงานว่าเฟรงกี้ เดอ ย็องครับออกจากสนามซ้อมของบาร์เซโลนาเนี่ยด้วยความผิดปกติและเป็นเบาะแสสำคัญที่ชี้ว่าอาจจะย้ายไปอยู่กับแมนยูในฤดูกาลหน้านะครับ วันเสาร์ที่ 18 มิถุนายนก็คือเมื่อวานครับ The Mirror เนี่ยสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษครับรายงานความคืบหน้าดีลการซื้อขายนักเตะของเฟรงกี้ เดอ ย็องมิดฟิลด์จากบาร์เซโลนาครับที่ตกเป็นที่สนใจของปีศาจแดงแมนยูเนี่ยโดยล่าสุดครับมีรายงานว่าดีลของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความคืบหน้าไปในทิศทางบวกมากขึ้นและมีโอกาสที่เฟรงกี้ เดอ ย็องเนี่ยและบาร์ซ่าครับจะไม่ได้ไปต่อกัน หลังมีผู้สื่อข่าวท้องถิ่นรายหนึ่งครับพบเห็นว่าเฟรงกี้ เดอ ย็องเนี่ยขับรถออกจากสนามซ้อมด้วยสภาพที่มีของเต็มรถซึ่งมีรายงานว่าเฟรงกี้ เดอ ย็องเนี่ยเก็บของส่วนตัวหลายอย่างออกจากล็อกเกอร์ในสนามซ้อมของบาร์ซ่าแล้วซึ่งมีความเป็นไปได้ไม่น้อยเลยว่าเดอ ย็องเนี่ยจะไม่ไปต่อกับทีมแล้วนะครับ ปัจจุบันก็มีรายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้บาร์ซ่านะครับพิจารณาแล้วซึ่งมีข้อมูลเผยเพิ่มเติมว่าบาร์ซ่าเนี่ยโอเคที่จะขายในราคา69ล้านปอนด์ด้วยหรือประมาณ 2.9 พันล้านบาทและคาดว่าการเจรจาจะมีขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับผลงานของเฟรงกี้ เดอ ย็องครับในซีซั่นนี้เนี่ยยิงไปแล้ว4ประตูกับ5แอสซิสต์จากการลงเล่น46เกมในทุกรายการโดยหากนับผลงานสมัยที่เจ้าตัวอยู่กับเทนฮากเนี่ยที่อาแจ็กทำไปทั้งหมด5ประตูกับ13แอสซิสต์จากการลงเล่น91นัดในทุกรายการ มีเบาะแสข้อมูลนะครับบอกว่าเฟรงกี้ เดอ ย็องเนี่ยขนของออกจากล็อกเกอร์ที่สนามซ้อมของบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยและเหมือนเห็นว่ามีผู้สื่อข่าวคนนึงเนี่ยผู้สื่อข่าวท้องถิ่นนะครับไปพบเห็นเฟรงกี้ เดอ ย็องเนี่ยขับรถออกจากสนามซ้อม และมีสภาพที่ของอ่ะเต็มรถเลยนะก็คือข้าวของที่เขาขนไปน่ะเต็มรถไปด้วย มันส่อแววว่าเหมือนเขาเนี่ยจะไม่ไปต่อกับบาร์เซโลนาแล้วนะเหมือนว่าเขาจะย้ายทีมนะครับ ข่าวนี้มีมูลความจริงขึ้นมาเล็กน้อยนะเพราะว่าได้ข่าวมาจาก The Mirror นะครับทุกคนคิดว่าไงก็พิจารณากันเอาได้นะครับอันนี้ผมก็เอามา พูดกระแสเบาะแสให้ทุกคนฟังกันต่อนะครับขอบคุณนะครับที่รับฟังครับในส่วนความคืบหน้าของดีลเฟรงกี้ เดอ ย็องนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับสวีดัสสวัสดีครับ